ฟันลูกซี่แรกโผล่ตอนไหนแปรงฟันให้ลูกเลยตอนนั้นด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ถ้าโผล่สี่เดือนก็แปรงสี่เดือน ดังนั้นฟันซี่แรกโผล่ขึ้นมาใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์แปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ฟันซี่แรกนะคะโอเคไหมคะโอเคหนูรู้แล้วว่าหนูจะต้องเลือกใช้ยาสีฟันนะคะเนาะที่มีฟลูออไรด์แปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะเนาะฟลูออไรด์ก็คือเริ่มต้นได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ได้นะคะคุณแม่ขานะคะเพื่อประสิทธิภาพในการที่จะป้องกันฟันผุลูกนะ
แต่หากลูกฟันผุฟันดำฟันเป็นรูฟันแมงอย่างหลัง ควรพาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กก่อน อาจพิจารณาเลือกใช้เป็นยาสีฟันความเข้มข้นฟลูออไรด์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ppm ยาสีฟันเด็กนั้นจะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ มีหลากหลายรสชาติหลากหลายสูตรให้แม่ๆเลือกให้ลูกใช้ เป็นแบบ food grade ลูกเผลอกลืนได้ไม่เผ็ดไม่เย็นซ่าไม่แสบปากนะคะ ส่วนแปรงสีฟันเด็กนั้นจะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ ทั้งยาสีฟันเด็กและแปรงสีฟันเด็กของคินดี้นะคะ กดได้ตะกร้าแม่โบค่ะ